สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าไม่กังวลกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาหลายคนกังวลถึงการเลื่อนเปิดอภิปรายทั่วไปของสวจะไม่ทันปิดสมัยประชุมและจะยื่นร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในเรื่องการละเว้นปฏิบัติหน้าที่สำหรับเรื่องกรอบเวลาในการอภิปรายรัฐบาลไม่ได้เป็นผู้กำหนดฝ่ายเดียวแต่ต้องหารือกับทางวิปสวด้วยหากสวมีความกังวลสวก็ควรหารือกับวิปของสวมากกว่า ส่วนกรอบเวลาปิดสมัยประชุมนั้นชัดเจนอยู่แล้วว่าช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนเมษายนทางรัฐบาลไม่สามารถไปเลื่อนเวลาได้และการกำหนดกรอบช่วงเดือนมีนาคมนายกรัฐมนตรีและครม.ทุกคนก็ได้รับทราบและมีการปรับตารางงานหากไม่ได้ติดภารกิจสำคัญจริงๆทุกคนจะทำตัวให้ว่างเพื่อไปร่วมรับฟังอภิปรายและเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนพร้อมไปชี้แจงและตอบข้อซักถามไม่ได้กังวลอะไร เมื่อถามถึงกรณีที่สวหลายคนมองว่าเป็นการยื้อเวลาเพื่อให้สวหมดวาระนายจุลพันธ์หัวเราะก่อนที่จะกล่าวว่าสวก็ยังไม่หมดวาระจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ดังนั้นก็สามารถใช้สิทธิอภิปรายได้อย่างเต็มที่ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้เลื่อนแต่เป็นการหารือร่วมกันระหว่างตัวแทนรัฐบาลและวิปสว.